ชมน้ำตกพลิ้ว กรรมวิธีที่ 9 ดังเช่นมีโอกาสมีบุญตาไปพบเห็นภูเขาหรือภาพวิวทิวเขาที่มีน้ำตกไหลรินมีกระแสน้ำตกพลิ้วใสสะอาดดุจแก้วตาใสจนเห็นตัวปลาแหวกว่ายเป็นหมู่เหล่าให้ความรู้สึกมีระเบียบสามัคคีชีวิตมั่นคง กวาดสายตามองดูให้ไกลๆรอบกว้างๆจนหมดภาพนั้นจะเห็นความสูงต่ำของยอดเขาแต่ละลูกลดหลั่นไม่เหมือนกันบางลูกมีสีเหลืองแก่สีเขียวแก่สีเทาสีดำอ่อนๆเป็นจุดด่างแดงต่างๆกันจะให้ความรู้สึกชอบคิดเปรียบเทียบ ดูภาพให้สูงกว้างขึ้นไปเป็นทิวแถวโค้งๆบางตอนสูงขึ้นสูงขึ้นบางตอนลาดเอียงต่ำลงดูเป็นพืชรางๆไป บางแห่งดูเป็นเส้นตรงราบระดับตาเป็นเส้นโค้งๆความโค้งขึ้นไปโค้งๆลงมาของรูปสันทิวเขาดูเป็นพืชยาวไปนั้นให้ความรู้สึกบันเทิงใจชวนชมไม่เบื่อตา ภาพดังที่กล่าวมาอย่างนี้นักคิดทางธรรมชาติตั้งแต่โบราณบอกว่าดูดังคล้ายๆลูกคลื่นลมในทะเลใหญ่ๆที่กำลังเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวไปให้ความรู้สึกว่ามีอำนาจลึกลับเป็นพลังงานพลังนิ่งมันช่างดึงดูดสายตาน่วงอารมณ์บางมุมดูไปนานๆให้ความรู้สึกบันเทิงใจมากเกิดความคิดจินตนาการอยากจะอยู่ยืนคงทนมีอายุยืนชีวิตมั่นคงเร้าใจชวนชมไม่เบื่อตาอย่างหนึ่งแล ดูฮวงจุ้ยดินมีชีวิตภูเขามีวิญญาณ แล้วถ้ามีภาพอย่างนี้มีดงภูเขาแบบนี้นักธรณีวิทยาจีนโบราณหรือสินแส คือพวกชอบดูฮวงจุ้ยหาสถานที่ก่อตั้งสุสานไว้ฝังศพบอกว่าเป็นที่ดินมีชีวิตเป็นภูเขามีวิญญาณรูปภาพสันเขาทิวเขาที่โค้งขึ้นโค้งลงเป็นพืชไปนั้นดูเป็นพวกตัวงูใหญ่หรือตัวมังกรที่กำลังเดินไปงูใหญ่กำลังเลื้อยไปอย่างมีชีวิตมีวิญญาณความงามของภูมิประเทศอย่างนี้มักจะเป็นดงเป็นป่าเขาน้อยใหญ่ป่าไม้ใบเขียวสดชอุ่มมักจะต้องมีลมดีน้ำดีดินดีสถานที่ดีชัยภูมิแบบน้ำดีลมดีดินดีหายากถ้าได้สร้างหมู่บ้านได้สร้างเมืองเป็นชัยภูมิที่จะเจริญด้วยลาภผลดี แล้วพวกสินแสหรือพวกที่ชอบหมอดูทำพิธีกรรมทำฮวงจุ้ยสร้างสุสานว่าภาพอย่างนี้มีพลังงานของธรรมชาติอนาคตมีอิทธิพลดลบันดาลใจให้ลูกหลานลูกหลานในบ้านเมืองนั้นที่มีความขยันหมั่นเพียรทำมาหากินจะเจริญดีถ้าเพาะปลูกพืชไร่แล้วเงินทองจะมีมาเองเศรษฐกิจจะมั่นคงความเจริญมั่งมีสีสุขของวงตระกูลในอนาคตจะเกิดขึ้นแล พวกหมอสินแส ดูฮวงจุ้ยชอบให้เอาศพพ่อแม่ปู่ย่าตายายเอาไปฝังไว้ในที่นั้นทำฮวงจุ้ยในเทือกเขานั้นหรือไปสร้างหมู่บ้านไว้ตามแถวแถวนั้นอนาคตลาภยศศักดิ์จะเกิดตามมาเองแล้วเป็นอุบายของคนโบราณจะให้ลูกหลานเหลนถึงปีจะได้มาประชุมพบหน้ากันเป็นความฉลาดของคนโบราณที่ฝากไว้กับความเชื่อที่งมงาย เพราะว่าดินดีน้ำดีลมดีวิวสวยจะปลูกต้นไม้อะไรอะไรมันก็ขึ้นงอกงามดีแล้วจะไม่รวยตามมาได้อย่างไรยกเว้นคนที่ขี้เกียจไม่สนใจเพาะปลูกทำไร่ทำนามันก็ต้องยากจนเท่านั้นเองแล ชมหมู่เมฆลอยลิ่วลิ่ว กรรมวิธีที่10ดังเช่นมีโอกาสหรือพบเห็นภาพเขียนหรือภูเขาเบื้องสูงเบื้องสูงมีหมู่เมฆขาวกำลังเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวไปลอยลิ่วเป็นสายใหญ่ยาวๆดูช่างขาวสะอาดตาบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางเวหาเป็นภาพที่กำลังเคลื่อนที่ อริยครูบาท่านชี้แนะว่าให้พิจารณาดูตามไปตามไปจะเป็นอีกแบบหนึ่งภาพอย่างนี้ถ้าดูนานๆมักจะเปลี่ยนอารมณ์คนทำให้ใจลอยลอยออกนอกโลกตามไปด้วยให้ความรู้สึกเงียบอยากสงบสะอาดโล่งๆโปร่งกายใจลงไปบ้างมีความรู้สึกมุ่งทางฝ่ายสูงยิ่งขึ้นไปโน้มน้าวใจให้คิดถึงปรัชญาชีวิตมุมดับทุกข์ใจสมถะส่วนลึกคล้ายจะออกไปให้พ้นเครื่องพัฒนาการของสังขาร จงพิจารณาดูให้สูงสูงไป อยากจะดับขันธ์ห้าคิดดับอุปาทานในขันธ์ห้าทิ้งโลกเดิมออกไปถ้าหากว่ามีโลกใหม่ที่หลุดพ้นได้จริงๆก็ยินดีไปให้ความรู้สึกมีอารมณ์อย่างนี้แล ชมเสียงฟ้าร้องเปรี้ยง กรรมวิธีที่11ดังเช่นบังเอิญบังเอิญได้พบเห็นภาพนภาเบื้องต่ำเบื้องต่ำมีสายฟ้าแลบแปลบแปลบเกิดมีเสียงฟ้าร้องคำรามดังจะข่มขู่วางอำนาจใส่ก้อนเมฆดำทะมึนทึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ทำให้เกิดลมพายุกล้าพัดกระหน่ำลงยังพื้นดินที่สีดำ สีมอมัวมัวถูกต้นไม้บางต้นล้มบางต้นหักกิ่งก้านเอ็นลู่ไปตามกระแสลม ภาพอย่างนี้ไม่ต้องสอนพอเห็นเข้าก็รู้ได้ทันทีว่าให้ความรู้สึกหวาดเสียวความกลัวจิตใจหวั่นไหว ง่ายๆมีอารมณ์ร้ายๆไม่สงบสบายใจอย่างหนึ่งแล สูตรกรรมวิธีแก้โรคกลัวฟ้าร้องกลัวเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงเป็นปรากฏการณ์ต่อธรรมชาติมีได้เป็นได้กลัวมันทำไม หลวงพ่อเฒ่าหรือคิมซิวเซียนซือท่านแก้โรคกลัวสอนกรรมวิธีแก้โรคกลัวประสาทอ่อนเช่นใครกลัวฟ้าผ่าเปรี้ยงหวาดเสียวง่ายๆแก้ได้ผลในพวกเด็กมากคือต้องสอนให้เด็กใจกล้าก่อนนำทางทำให้ใจกล้าก่อนอย่าคิดกลัวต้องคิดสู้ตายฝึกเป็นนักกีฬายอมแพ้ยอมชนะเช่นได้ยินเสียงฟ้าฝนตกฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเด็กบางคนกลัวมากบางคนร้องไห้ทันทีหนีเลยถ้าไม่ฝึกสอนให้หายอาการแบบนั้นจะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้เพราะว่าจะหนีหลบหลีกเรื่องฟ้าร้องไปไม่ได้เลยเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติมีได้เป็นได้จะไปกลัวมันทำไม กรรมวิธีแก้นั้นก็คือภายในจิตใจต้องกำหนดจิตตามไปทันทีที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนั้น ถ้ามีเสียงดังเปรี้ยงต้องสอนเด็กว่าจิตต้องคิดเปรี้ยงปากต้องพูดเปรี้ยงเปรี้ยงตามเสียงนั้นทันที ตำรากรรมฐานว่าเอาจิตกำหนดติดตามเสียงเปรี้ยงปรากฏการณ์ธรรมชาตินั้นไปด้วยทำอย่างนี้ไม่เกิน50หรือ100ครั้งเด็กนั้นจะหายกลัวแทบทุกคนจะมีใจกล้าแข็งหมดความกลัวภัยนั้นโดยปริยายแล สูตรนี้ใช้ได้ผลมาเป็นพันปีแล้ว ถ้าพบเด็กๆกลัวฟ้าร้องเช่นพอได้ยินเสียงเปรี้ยงก็เอามือปิดหูมือปิดตามีอาการอย่างนี้ต้องรีบช่วยแก้สอนให้ฉลาดอย่าขู่ให้เด็กกลัวต้องให้เด็กรู้ว่ามันไม่มีตัวตนเสียงมันกระทบกันแบบเราตบมือดังแผะๆจะต้องกลัวมันทำไมเราจะต้องเอาชนะมันให้ได้จับมันมาเล่นได้เลยบอกเคล็ดลับให้เด็กสู้ทันที เวลาฟ้าร้องนั้นผู้ใหญ่นำพูดเลยพูดตามไปที่เสียงฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงนั้นต้องให้เด็กออกเสียงดังๆตามไปด้วยจึงจะได้ผลทางจิตใจนำไม่กี่ทีเด็กก็มีกำลังใจสู้พอรู้วิธีพูดวิธีสู้แล้วเด็กก็ใจกล้าขึ้นมีเพื่อนทางใจ สอนว่าถ้ามันเปรี้ยงมาเราก็เปรี้ยงมันไปเลยสนุกดีทำบ่อยๆก็ได้ ผู้ใหญ่ต้องทำให้เด็กตามดูก่อนจะนั่งหรือนอนกำหนดเสียงฟ้าร้องได้ทุกๆคนเขาเรียกทางธรรมะว่าถ่ายทอดทางวิญญาณ ถัดไปพอเด็กมีใจกล้าบ้างครั้งที่สองสอนให้เด็กลุกยืนขึ้นเปรี้ยงๆทำมือทำไม้เตะตีต่อยกับเสียงนั้นเลยอย่ากลัวเด็กแสดงกิริยาอาการแบบนั้นพอเด็กฉลาดหายกลัวแล้วจะเลิกอาการต่อสู้แบบนั้นเองหมดความกลัวก็หมดความหมายในการทำแบบนั้นสูตรนี้ใช้ได้ผลทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาเป็นพันปีแล้ว ชมท้องฟ้าหมู่เมฆมีพลังงาน กรรมวิธีที่12ดังเช่นบังเอิญบางวันได้พบเห็นภาพท้องฟ้าหรือมีภาพทิวเมฆขาวๆในระดับต่ำๆเมฆขาวกำลังเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวไป มันมีพลังงานทำให้มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาธรรมดามีอุปาทานจิตถ้าเกิดมีลมแรงทำให้ต้นไม้น้อยใหญ่ต่างๆเอ็นเอียงอ่อนไหวยอดไม้ลู่ไปตามกระแสลมนั้นภาพอย่างนี้ให้ความรู้สึกชวนชมงามตาร่าเริงบันเทิงธรรมชาติใจอ่อนลงเมตตากรุณานักสมาธิวิทยาเขาบอกว่าภาพอย่างนี้มักจะทำให้หน่วงเหนี่ยวอารมณ์สมถะผลทำให้เกิดสมาธิเร็วขึ้นก็ได้ถ้าใช้กรรมวิธีนี้เป็นยังมีคุณประโยชน์ทุกสมัยแหล่ ชมทะเลทรายแห้งแล้งกรรมวิธีที่13ดังเช่นบังเอิญไปเที่ยวได้พบเห็นภาพทะเลทรายแห้งแล้งมีโขดเป็นสันคมแง่แหลมเป็นแห่งๆมีเนินดินลาดเอียงเต็มไปด้วยเม็ดกรวดทรายสีต่างๆจะมีต้นไม้ขึ้นบ้างก็แทบจะไร้ใบแห้งผากตายซากพอเห็นก็รู้ว่าไม่อาจที่จะเจริญงอกงามสดชื่นขึ้นได้ยากบางวันต้องลมร้อนแรงฟุ้งขจรอยู่ในท่ามกลางด้วยฝุ่นสีแดงปนทรายดินทรายฟุ้งขจรบางมุมที่ดินขาดน้ำไปนานๆจนดินแตกระแหงร้อนระอุภาพอย่างนี้ครูบาท่านกล่าวไว้ว่าคงจะไม่ต้องสอนก็จะรู้เองได้ว่าให้ความรู้สึกอบอ้าวพิจารณาไปนานๆอึดอัดใจตายซากเศร้าใจแทบจะไม่ต้องไปบอกกับใครๆว่าถ้าขืนไปอยู่ในดินแดนนั้นก็คงต้องอดตายแย่เหงาหงอยว้าเหว่ใจพอเห็นภาพเข้าก็พลอยมีทุกข์ใจตามไปด้วยอย่างหนึ่งแล ชมฝูงนกบิน ทิวเมฆดำ กรรมวิธีที่ 14 ดังเช่นบังเอิญ บางวันได้พบเห็นมีฝูงนก เห็นภาพหมู่นกกำลังบินเร็วๆ บินไวๆ บินจนสุดเวียงเรียงรายเป็นแถว ดูนกบินเป็นสายใต้ท้องฟ้า ยังมีสายเมฆดำ เมฆดำหนาทึบเป็นคลื่นม้วนใหญ่ย้อยลงมา แทบจะจรดถึงพื้นดิน ฝนก็เริ่มตก ฟ้าร้อง สายลมพัดซัดสาดอย่างแรงมากขึ้น แล้วคนหรือสัตว์ทุกๆชีวิตต้องเสี่ยงภัยกับธรรมชาติ เพื่อที่จะเสาะแสวงหาทางดิ้นรนไป ดิ้นรนไป หวังความอยู่รอดของชีวิต อย่างจำไป จำทำ จำอยู่ในชาติหนึ่งของชีวิตแล ภาพดังที่กล่าวมานั้น อริยครูบาสอนสมาธิวิทยาท่านแนะนำว่าเอาไว้ทดสอบดูอารมณ์กรรมฐานของนักศึกษาได้ดีมาก ให้ความรู้แจ้งทางธรรมชาติ จับวาระจิตแยกอารมณ์คนออก พอเห็นภาพเข้าแล้วไม่ต้องบอกกับใครๆได้เลย ว่านั่นมันช่างลำบากเหนื่อยหน่ายกาย และยังทรมานใจตามไปด้วย คนนั้นหรือสัตว์ฝูงนั้น ถ้าไม่เก่งจริงๆ เป็นอยู่อย่างนั้นคงจะไม่รอดแน่นอน ถ้าครูบาอาจารย์ไม่สอนเด็กไม่บอกศิลปะการมองดู เด็กก็จะไม่รู้คุณค่าใช้ประโยชน์ในการจรรโลงจิตใจมนุษย์ระดับสากลโลก เช่น ดังภาพที่กล่าวมานั้น ถ้าสนใจพิจารณาดูไปนานๆ มักจะเกิดอารมณ์ร่วมไป เช่น ชวนโน้มน้าวใจให้คิดถึงหมู่คณะ รักเชื้อชาติ ต้องสามัคคีธรรม จึงจะเผชิญชีวิตให้อยู่รอดร่วมกันได้ ภาพทำให้เปลี่ยนอารมณ์คนชมไปอีกแบบหนึ่งแล ชมหมู่นักพรตสงบนิ่ง กรรมวิธีที่ 15 ดังเช่นบังเอิญบังเอิญได้พบเห็นหมู่นักบวช เห็นภาพฤาษีโยคี หรือเซียน พระภิกษุที่มีศีลวินัยบริสุทธิ์ ดูงามตาศรัทธา ท่านกำลังนั่งนิ่ง นิ่ง จนตัวไม่ไหวติ่ง บนเนินทรายที่ขาวสะอาดตา หรือจะเป็นภาพที่ท่านกำลังเดินเป็นแถวแถวดูตรงดิ่ง ดิ่ง ไปอย่างสงบเงียบเรียบร้อย เข้าสู่ที่ว่านักบำเพ็ญพรตมักจะมีจิตดิ่ง จิตตรงแน่วเป็นเอกอยู่ทางเดียว จิตเป็นหนึ่ง ภาพอย่างนี้อริยครูสอนเซนหรือฌานท่านบอกว่าหาดูได้ยากให้ความรู้สึกว่าเป็นปริศนาใจ ภายในใจของท่านนักพรตเหล่านั้นจะต้องมีอุดมคติสูง ซ่อนความลึกลับที่จะคิดค้นธาตุอันหาค่าบ่มิได้ หรือแสวงหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คนธรรมดายังไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเลย หรือจะว่าจิตท่านเป็นเอก ซึ่งผู้อื่นๆยังเข้าไม่ถึงภูมิธรรมนั้น ท่านนักปราชญ์เหล่านั้นมักจะสันโดษยินดีสิ่งที่ตนมีตนได้ ปิติอิ่มใจอยู่แต่พวกเดียว ใช่ไหม แล้วภาพหรือบุคคลที่มีลักษณะอย่างที่พูดมานั้นถ้าจะไปให้มนุษย์ปุถุชนสายตาคนโลกีเขาดูเขาคงจะพูดว่าอย่างไรคงจะหนีไม่พ้นว่าท่านเหล่านั้นหมดรสจืดมะลืดชืดไปเลยเป็นคนเย็นชาต่อโลกเป็นคนสังกตายอย่างตอไม้หรือก้อนหินที่เขาว่ามนุษย์ตายซากพวกลุงเชยพวกป้าชาไปแล้วละกระมังแล้วถ้าจะให้พวกกระผมพวกกระผมหรือให้พวกของอีฉันอีฉันที่ยังติดคุกตารางแห่งขันธ์ห้าอยู่คงจะสั่นหัวหนีไปก่อนเพราะว่าพวกกระผมพวกกระผมพวกอีฉันพวกอีฉันยังต้องการมีหรือการวิงวอนกราบไหว้ขอแต่เรื่องให้มีขันธ์ห้าที่ดีเช่นให้มีรูปที่ดีมีเวทนาที่ดีมีสัญญาที่ดีมีสังขารที่ดี มีวิญญาณที่ดีคงจะไม่เอาแบบท่านเหล่านั้นด้วยแน่นอน หรืออาจจะมีบางคนเห็นว่าพวกนักพรตเหล่านั้นก็คือคนบ้าๆบอๆไปเลยก็มีคืออิทธิพลของรูปภาพทำให้เกิดอารมณ์ไปต่างๆแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันมองต่างมุมกรรมจำแนกสัตว์ไว้แล้วโง่หรือฉลาดมีไม่ขาดโลกอย่างหนึ่งแล มีภาพอีกมุมหนึ่งหรืออีกภาพหนึ่งที่ครูบาสอนการแยกอารมณ์มักชอบให้ศิษย์ดูภาพที่มีหมู่นักพรตนั่งนิ่งนิ่งเป็นแถวแถวริมฝั่งแม่น้ำใสไหลคดไปคดมาไหลแผ่กว้างกว้างแล้วโค้งโค้งอ้อมลงไปรวมเป็นทะเลสาบมีชายหาดทรายทองน้อยใหญ่มีแอ่งน้ำสระบัวดอกบัวสีขาวสีเหลืองสีชมพูสีแดงต่างๆใบบัวเขียวใบเล็กใบใหญ่บางใบเป็นจุดดำด่างแตกเป็นเสี่ยงกำลังชูดอกและใบสล่างในผืนหน้าน้ำดูเป็นพืชไป ท่านหมู่นักพรตนั่งนิ่งนิ่งในท่ามกลางความเงียบสงบของทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยพลังเงียบพลังนิ่งแต่มีวิญญาณที่ทำให้อารมณ์คนเคลื่อนไหวบ้างท่านค้นหาความเร้นลับในสัจธรรมหรืออะไรอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่มิเช่นนั้นแล้วจะไม่มีกิริยาอาการแบบนั้นภาพอย่างนี้สถานที่แบบนี้จะหาดูได้ยากทำให้นักศึกษาเกิดอารมณ์ละเอียดอ่อนและสูงยิ่งขึ้นไปอีกแบบอย่างหนึ่งแล มีภาพบางมุมหรือไปพบสถานที่มีภาพมีเงื้อมผาชันสูงสีเทาที่ยื่นโค้งโค้งโง้งโง้งงอกออกไปมีโขดหินเนินดินสีเหลืองแก่สีหมอหมึกสลับสอดแทรกในเชิงผาช่องเขามีป่าโปร่งสวนสนใบเฉาซีดมีต้นโพใหญ่ใบเขียวแก่แกมเหลืองเหลืองเวลาถูกต้องลมพัดใบก็หลุดหล่นปลิวไปปลิวไป บางทิศมีต้นไทรใหญ่รากไทรย้อยห้อยต่องแต่งรากไทรสีน้ำตาลแก่แห้งๆซึ่งเป็นฤดูร้อนกำลังผลัดใบใบร่วงหล่นเหลือแต่กิ่งก้านที่แก่ๆก้านที่ยังอ่อนก็โกรนแห้งผากดูยอดด้วนไร้ใบสดขาดใบงามโปร่งโล่งๆดูมันช่างอาภัพหยุดนิ่งขาดน้ำและลมฝนเย็นๆทั้งดงดอยภาพสงบเศร้าดังการปลงศพเกิดอารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งแล โอ อมิตาพุทธแปลว่าสติปัญญาธรรมชาติจักษุเป็นแสงสว่างไม่มีที่สิ้นสุด เด็กบางคนถ้าไม่ชี้แนะไว้จะไม่รู้คุณค่าทางจิตใจจิตใจจะแข็งกระด้างไม่มีอนุสัยจิตอนุรักษ์ป่าไม้หรือธรรมชาติเท่าไหร่นักพ่อแม่หรือผู้จะเป็นครูบาอาจารย์ต้องบอกสอนชี้แนะนำทางให้เด็กรู้คุณค่าของสูตรมุมมองอย่างนี้ไว้บ้างเด็กจะมีเพื่อนทางใจเล่นสงบจิตกับธรรมชาติได้ทุกแห่งหนแหล่ ถ้าบังเอิญไปพบสถานที่อย่างนี้หรือภาพเขียนอย่างนี้ภาพวิวต่างๆที่มีมุมมองคล้ายๆอย่างนี้จงรีบฉวยโอกาสเอามาทดสอบอารมณ์ตนเองดูทีตามสูตรศาสตร์ที่กล่าวมานี้ว่าจะมีความรู้สึกอย่างไรหรือว่าไม่ต้องพูดถึงเลยใครได้พบเห็นภาพอย่างนั้นเข้าก็จะรู้สึกทันทีว่านั่นมันช่างอ้างว้างวังเวงใจใครๆไปอยู่ในที่นั้นในดงดอยอย่างนั้นได้ก็สมกันกับคนที่เขาจัดไว้ว่าพ้นโลก พวกคนพ้นโลกไปแล้วจึงจะมาอดทนนั่งนิ่งๆอยู่ในที่อย่างนั้นได้เพื่อหวังความวิเวกสงบนิ่งทางจิตบำเพ็ญฌานสมาบัติอย่างใดอย่างหนึ่งอริยครูโบราณท่านชอบภาพอย่างนี้มากเอาไว้ทดสอบแยกอารมณ์ของศิษย์ได้ดีอย่างหนึ่งแล